เขาเด็เออเออใช่ค่ะ นี่ปลูกแต่กิ่งเดียวแบบนี้ได้แต่ว่ามันจะออกหลายๆกิ่งแบบนี้เลยทุกคนเบิ่ง
Ngã
เอาดูทำมา สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI เด้อ วันนี้เราทุกคนเราจะพาทุกคนไปเบิ่งกันลกผ้าหอมของเฮากันเนาะทุกคนผ้าหอมผ้าหอมเทียมหรือว่าผักเทียมผักบัวอหย่างที่เรา เคยปลูกตอนหลายๆเดือนผ่านมาแล้วเนาะ สี่ห้าเดือนแล้วแต่ว่าตอนนี้คือฮอตฤดูเก็บเกี่ยวผ้าหอมกันแล้วเนาะทุกคนก็เลยว่าต้องได้ไปลกแล้วก็เอามาเก็บไว้อยู่เฮือนเนาะ เพื่อสิได้กินนานหั้นนะทุกคนมื้อนี้คือสิไปกับตุลีแล้วก็น้องทรายเด้อผู้เป็นตากล้องหั่นมีนาบ่มาเลยมื้อนี้ไปไสก็บ่ฮู้ <laughs> ไป อุปกรณ์ก็จะมีแต่ธงกับอันนี้เนาะทุกคนเผื่อว่าสิเก็บผักกาดมานำแล้วก็อันนี้คือสิเก็บสิลกผ้าหอมใส่อยู่นี่ มา อู้ตัวนก อะไรพูดพูด อันนี้ก็จะเป็นสวนเฮานะทุกคนนี่เฮาเก็บกินหมดแล้ว สิ่งที่เหลือในตอนนี้ก็คือมักเลน ยังสิได้กินโดนนานแล้วก็ผักกันผักกะหล่ำปีเนาะทุกคน มา และนี่จะเป็นสวนอ้อยของเฮาที่ตัดเธอแล้วหั่นเนาะถ้าผู้ใดที่บ่เคยเบิ่งคลิปตัดอ้อยก็ ย้อนกลับไปเบิ่งให้ได้ทุกคนอันนี้จะเป็นสวนอ้อยของเฮา แล้วก็พูนนั่นจะเป็นสวนยางเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้ใบไม้โป่งขึ้นมาเขียวงามเลยทุกคน มา นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ดอกไม้ริมทางที่ข่อยเฮ็ดอาหารเธอแล้วเนาะถ้าผู้ใดบ่เคยเบิ่งคลิปก็ลองย้อนกลับไปเบิ่งได้เด้อทุกคน นี่ มีแต่ของกินเยอะแยะ นี่ตอนนี้ก็เฮาฮอดสวนของเฮาแล้วทุกคน ชี้เข้าไป ตุลี ไปเถอะ นี่ทุกคน อันนี้คือแม่เฒ่ามาลกเมื่อกี้เนาะ อันนี้จะเป็นผ้าหอมบัวนะทุกคนเบิ่ง บ่ใหญ่ปานใดเพราะว่ามันเฮาปลูกหลายปีเนี่ยนี่มันจะเสียนะดินมันจะเสียแล้วก็มันจะบ่ใหญ่คือปีก่อนๆเนาะทุกคน แต่ว่ามันก็มีอันใหญ่ได้เลยเบิ่ง นี่ผ้าหอมบัว เยอะแยะ ตอนนี้คือเฮาสิลกอันนี้แดแล้วก็สิปะไว้กินอันนี้แดเพราะว่าถ้าเฮาลกไปแล้วมันก็เฮาก็จะได้ตากแห้งนะถ้าบ่ตากแห้งคือบูดเน่าได้ แล้วก็อันนี้ก็สิแบบ มันก็กินบ่ได้แล้วถ้าว่าตากแห้งนะเฮาก็สิถิ่มมันแล้วก็เสียดายก็เลยว่าปะไว้บ่ลกหมดเนาะทุกคน เอ้ยเถอะอยากนั่นนี่โอ้เลยล่ะ เอ้ยเถอะ มาแล้วลูกจ้า
มา
นี่ทุกคนสมาชิกของเราหลังจากเลิกโรงเรียนแล้ว
มา
มันก็จะมีสมาชิกมาช่วยเราเนาะทุกคน คนละเล็กคนละน้อย คนละไม้คนละมือ โอ้อันนี้ไงอยู่ได้ เอ้า บ่ได้เว้ย <laughs> แน่นดีแต่ว่า อือหือโอ้ทุกคนแม่ต้น เออเออเออเขาก็ถามว่า ตอนนั้นนี่ปลูกแต่กิ่งเดียวแบบนี้ได้แต่ว่ามันจะออกหลายๆกิ่งแบบนี้เลยทุกคนเบิ่ง
อะไรก็ล่ะนะ
เออเออโหโด โหโดยังมุพาเด้ถ้าเขาเจเด้ อะไรอะไรหยิบแท้ยังพาเด้เออเออ คือเราพาเด็กน้อยมาเฮ็ดเวียกช่วยอันนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้นอกสถานที่อีกได้เพราะว่า เพราะว่าเขาก็สอนเอ่อวิธีการลก แบบว่า ลกหญ้าลกผักหอมอีหยังได้หั้นนะคือการเรียนรู้ของเขาเจ้าเลย เพราะว่าเด็กน้อยอีหยังก็กำลังอยากเฮ็ดใหม่อันใดที่ใหม่ๆแปลกใหม่จากเขาเขาก็อยากเรียนรู้นะทุกคน อันนี้เขาบ่ได้บังคับมาเด้อเขาตั้งใจอยากมาทุกคน นี่มาเบิ่งนี่ผักผักนอกอันนี้ เดี๋ยวเขาสิเก็บอันนี้แล้วก็ไปซุปกินอยู่เฮือนเนาะหรือว่าอ่าคั่วกินก็ได้หรือว่า อ่าจ้ำแจ่วมักถั่วเน่าแซ่บ กินดิบๆก็ได้มีหลายมีคุณประโยชน์หลายอยู่ตัว นี่ทุกคน โอ้เถอะโอ้เจเด้ เอาลูก แล้ว เอา
หน้าตาที่หูจะไหม
มาตัวเจละ
เอ้
นี่ทุกคนดิ้งหน่อยมันลุกออกบ่ได้มันสิขาดนะเพราะว่ามันหลายแหงปลูกต้นหนึ่งได้ตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดกิ่งเลยนี่
我你那个不得不得，我多少我
มาดูจีน่าตัวใหญ่เลยงอดูมาดิ
我都
ดูจีน่าอันนี้มาดูจี
这我
แข่งเงินไว้เลยเถอะเนี่ยโอ้ตุลีเก่งอันนี้เอาออกก็ได้มื้อหน้าเขาเอากระจกกระแวกมาแล้วก็มาลุก
我的了。嘿，我会娘呢？
มาดูยาๆเถอะยกคือยายกคือ
谢谢你。
โอ้นี่
嘿，我这个多。
ตัวแพ้ก็ดูหลักแล้ว
俺那个的是，
我是我是嗯
我娘你，
我是
这里，
哎呀，都可不那有没那没得行。
那个多钱？对，
哦，เขารู้เนี่ยจะพูดเนี่ยแถวอัปเปาเขาจะเนี่ย
他他，俺那俺那个弄
มื้อนี้คือเฮาลกอันผ้าหอม
我就有我他妈妈没到你，
ผ้าหอมบัวแดงเด้อทุกคน เฮาจะเอาอัน
没到你打了。
ตัวนี้ซอยตัวนี้
嘿嘿，
ที่ขั่วใส่สิ้นหมูกินลองเบิ่งเนาะเมนูอื่นแบบว่าเมนูแปลกใหม่เลยเพราะว่าเราบ่เคยกินแบบ
他他那我姐姐，我他的，他没到你，我他不讲了。
ยาวๆแบบนี้จักเทื่อเฮาสิเฮ็ดยาวๆแบบนี้แล้วก็สิไปขั่วกับสิ้นหมูเบิ่งว่าสิแซ่บบ่เพราะมันก็เสียดายเด้นี่ถ้าเฮาตักแห้งมันจะเกาะเหี่ยวไปแล้วก็บ่สามารถกินได้แล้วนะ
嘿，嘿，
โอ้ตุลีตุลีลกได้หลายสุด
我这里，嗯，嘿，
เออแบบเท่าก็แบบเท่านี่มีนาลกทุกคนผลงานผลงานของมีนา
嗯，哦，我是哪家？
นี่หลายแฮงเน้นแบบนี้เด็กหน่อยซึ่งบ่สั่งลกเนาะ
他不是嘛，我我在的我走，我我都没牛了。
แล้วก็มันก็ อันไหนที่ยากๆป้าให้สาวคุณลกหมด
我都是嘛，他不是我这样的，他排就在出去，
ว่าเสียเชื่อ
他本来带我走啊。
อันเนี้ย
现在没我在他。
อืม
后来让我进来装啊嘞。哦。
ฮะเขาก็เดี๋ยวเลยไปทะเลก็ตัวก็เฮือบิยาสิ
个把你我回来了，干嘛干嘛？
เฮ้ยมาเนี่ยก็เดี๋ยวบิยาอ่ะตัวซะ
嗯。我们呢？我们呢？
อืม นี่ตรงนี้เด้อ นี่หลายแห่งปลูกแต่กิ่งเดียว คือเมื่อกี้ว่าเนาะ เวลาเขาปลูกเนี่ยเขาจะปลูกน้อยๆแบบนี้อันเดียวซื่อๆได้แต่ว่าหลังจากที่ได้รับผลมันก็จะได้ผลแบบนี้ทุกคนหลายเลยแล้วก็มีอัน อ่า เอฟ ซี หลายคนถามว่าปลูกหลายขนาดนี้สิกินหมดบ่สินะ คือบ่ไปขายเด้คือส่วนหลายคนอาคาบ่มักขายค้าขายกันเนาะทุกคน เรื่องกินแบบนี้นะมีแต่เอาปานให้หรือว่า เอากินเองแบบนี้นะป้าไว้กินโดนนานหมดปี อ่ากินได้โดนหมดปีมันก็หมดได้ทุกคนเพราะว่าเราเฮ็ดเวียกหนักอีหยังก็ได้ใส่ผ้าห่มแบบนี้นะ บ่ใส่ก็บ่แซ่บ มีน่ามึงอ่ะ ไม่น่าถึงอ่ะ ทุกคนตอนนี้คือเราลกสำเร็จแล้วแต่ว่าลกบ่หมดเท่าใดทุกคนยังมีหลายหลายผุด ผ้าห่มเทียมเขายังบ่ลกเทื่อแต่ว่ามื้อนี้คือเราลกแต่ผ้าห่มบัวไปแล้วก็มื้อกี้คืออ่ามื้อนี้นะแม่เฒ่ามันลกไปแล้วอ่ากระสอบสองกระสอบเลยหลายทุกคนแต่ว่าหลังจากที่เราเลิกเรียนมาแล้วเห็นแม่เฒ่าอันเอากลับมาอยู่เฮือนน่ะก็เลยมาลกต่อเนาะแล้วก็สิได้ประมาณนี้ โอ้โหได้เยอะเลย โอ้เอาไปได้บ่นี่ บ่ได้ติ ได้มาสองหอบแล้วนี่นะ ไปนี่แล้วก็เอาไป คือแต่ละปีนี่มันจะหัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะแต่ว่าปีนี้คือน้อยลงน้อยน้อยลงนะทุกคน เพราะว่าดินมันก่อแบบเสียไปแต่ละปีแต่ละปีนะมันก็บ่คือเก่า ปลูกตามธรรมชาติบ่ได้ใส่ปุ๋ยอีหยังไม่หยังได้ทุกคน
ไม่ได้อู้ก็ถือ
แพทเทิร์นเอามาเด้อ โอ้ย
你不皮灵啊？
เออแต่เสร็จเนี่ย
你小爸爸不我了。
น้ำบาจิมา มาบิกะคานี่
那把鸡巴。哦。
อันนี้คือหัวผักเทียมแต่ว่ามื้อนี้เขาบ่ได้ลกผักเทียมเด้อทุกคนมาลกแต่ ผ้าห่มบัวล้วนๆเลย
哼，不想啊我我我进啊，我阿妈我留进啊。那，세포 강해 봐。
哎，
哦，啊，全部这个，세포当了，呃嗯，对，我拿下拿个头，你看，
你发动机了，还有没有呢？你发动机那个
กระโดดทวีกระโดด ชิวที่ฟ้า
听去吧，
อืม
哦的，
อ๋อน่าชิวที่บ้าซะเบออืม
嘿嘿，
那面上嘛，
เฮ้
你买，
七七七，小个带我。
是不就可，他就拿我带走，他不能我带啊，我当时我那个。
嗯。
多，你这样是。
นี่ถือค่ะเลยอยู่ที่แม่
嗯。
พี่ยามาเนี่ยมาเด้อ
嗯。我你那么的，啊多，我的俺月个，
โอ้
你这个带不你了，啊，
โอเค ตอนนี้ก็คือเราจะแบ่งให้สาวๆเอาไปน้ำเนอะเพราะว่าเขาเปะบ่หมดนะทุกคนน้องใจก็เปะเป๋าหนึ่งฟังดู
你不在这里。
นี่
Hey.
เปะเป๋าหนึ่งแล้วก็ค่อยก็เปะอันหนึ่งโอ้ยโยยแล้วก็ให้สาวๆเอาเด้คนละไม้คนละมือไปกลับบ้าน
ดูเลย有怕办了就。
นอนเลย
对，
โอ้ยโอ้他不这样子的。ปีนี้คือเราปลูกไว้สองบ่อนนะทุกคนบ่อนหนึ่งก็คืออยู่บ้านสาวทิพย์เนาะปลูกไว้แต่ว่าบ่ได้บ่ทันได้ไปลกเทื่อเพราะว่าอยู่หันนี่วันเสาร์วันอาทิตย์จึงไปลกได้เพราะว่าทางไกลเนาะแล้วก็อยู่นี่แม่นใกล้ๆใกล้ๆบ้านเนาะทุกคนก็เลยว่าเรามาตอนเวลาเลิกเรียนก็มาได้ก็เลยเอามาลกต้นนี้ก่อนฮะ ได้แล้ว ไปเช่น ถ้าของใจอะไรเด้อ เออไปเขาดิ โอ้โห มา ของน้องชาย นั่นก็เยอะหนักเลยตัวนี้
你们你你你不要你。
โอเคทุกคนสำหรับผลงานมือนี้ของเฮากันที่ประมาณนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นผลงานของแม่เท่าเด้อ นี่เมื่อกี้เป็นลกนะทุกคน อันนี้จะเป็นผักเทียมผักหอมเทียม แล้วก็อันนี้จะเป็นผักหอมบัว ก็คือกันเด้อทุกคน
มึงเนาะไปหากินมาเขาอยู่
ได้ไล่เติบ
มึงจะ开始在哈的的。
นี่ทุกคน
เออ มันไม่ได้ข้างหน้าอยู่
แล้วเดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดเมนูตัวนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งกัน แล้วก็เมนูหัวอันนี้สองอันนี้ โอเคทุกคน คลิปนี้เป็นการที่ไปลกผ้าหอมบัว แล้วก็ผ้าหอมเทียมนะทุกคน นี่ อันนี้เราปลูกจากโดยที่บ่ได้รดน้ำจากเม็ดจากเม็ดเลยจะหยดเลยปลูกตามธรรมชาติปลูกอยู่ในนาเนาะทุกคนหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็เราก็ไปซับใส่ซับใส่แล้วก็ปลูกแบบนี้เนาะถ้าใครมาคลิปแบบบ้านๆก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเมนูต่อไปเราสิเฮ็ดหยังก็ รอเบิ่งคลิปหน้าเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย